ตำนานและมหัศจรรย์บั้งไฟพญานาค นาคหรือพญานาค ก็คือมโหราชมีความหมายว่างูใหญ่ตามคัมภีร์พระพุทธศาสนา แบ่งรายละเอียดคือ 1,024 ชนิด คำว่านาคปรากฏในหลายแห่งว่ามีลำตัวยาวอย่างงู แต่มีหงอนที่สวยงามตามยศศักดิ์ ดังปรากฏตามวัดวาอารามทั่วไป กล่าวกันว่าที่อยู่ของเทวดาจะอยู่เหนือพิภพ มนุษย์และสัตว์จะอยู่บนพิภพ ส่วนใต้พิภพเป็นที่อยู่อาศัยของนาค นาคนั้นมีอิทธิฤทธิ์สามารถแปลงกายได้ตามใจปรารถนา แม้จะเดินทางไปไหนก็ไม่ต้องเลื้อยไปอย่างงู แต่หากเมื่อตาย นอนหลับหรือผสมพันธุ์ ก็ต้องกลับสู่ร่างเช่นเดิม ตำนานพุทธอวตาร พระสมณโคดมบรมพุทธเจ้าก็มีนาคเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นหลายคราว ครั้งหนึ่ง นาคได้แปลงกายเป็นมนุษย์เข้าบวชเป็นพระภิกษุ แต่เมื่อพอหลับนอน กายก็กลับร่างเป็นงูใหญ่ จนพระภิกษุรูปอื่นเห็นเข้า จึงไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระองค์จึงให้ลาสิกขาไป เพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่นาคก็ทูลขอให้พระภิกษุทำพิธีบวชให้เรียกขานว่านาคด้วย ดังนั้นชายใดที่ได้เข้าบวชเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา จึงได้รับการขานเรียกว่านาคก่อนเสมอ เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ เสด็จไปโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลา1 พรรษา ครั้นถึงวันออกพรรษา 15 ค่ำเดือน 11 จึงเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์ ซึ่งเชื่อกันว่าวันนี้โลกทั้งสามจะมองเห็นกันทั้งหมด เหล่าบรรดาเทวดา มนุษย์ สัตว์ และนาคมีความปิติยินดี นำเครื่องบูชาถวายกันอย่างพร้อมเพรียง โดยพญานาคก็พ่นลูกไฟให้เห็นกันในวันดังกล่าวด้วย สำหรับบั้งไฟพญานาค หรือในอดีตชาวหนองคายเรียกกันว่า บั้งไฟผี ปรากฏมาเป็นเวลาช้านาน เกิดขึ้นในลำน้ำโขง พื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬเท่านั้น มีลักษณะเป็นดวงไฟสีแดงอมชมพู ขนาดลูกหมากโพพุ่งขึ้นจากลำน้ำโขง สว่างเรืองแสงสดใส ปราศจากควัน เสียง กลิ่น ไม่มีสะเก็ด ไม่โค้งตกลงมาหรือแตกออก แต่แสงจะวูบวับหายไปในท้องฟ้า เมื่อขึ้นไปได้สัก 50 ถึง 150 เมตร ต่อมาชาวหนองคายได้พร้อมใจกันขนานนามบั้งไฟผีเสียใหม่ ให้เป็นมงคลว่า บั้งไฟพญานาค ด้วยเชื่อกันว่าพญานาคที่อาศัยใต้วังบาดาลในลำน้ำโขง ปล่อยลูกไฟ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธองค์ เมื่อเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในช่วงระยะเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมา เมื่อประชาชนและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้ให้ความสนใจแห่แหนกันมาชม และพิสูจน์ในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬ จึงได้จัดกิจกรรมรองรับและตอบสนอง ระหว่างวันออกพรรษา คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หลากหลายประเภทสิ่งอำนวยความสะดวกความปลอดภัยในการเดินทางเป็นต้น เทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาค ทางจังหวัดหนองคายนั้น ถือได้ว่า บั้งไฟพญานาค เป็นปรากฏการณ์ของการเกิดลูกไฟสีแดงอมชมพูพวยพุ่งขึ้นจากลำน้ำโขง ซึ่งจะเกิดขึ้นเฉพาะช่วงจังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬ จะเริ่มปรากฏจากเหนือผิวน้ำตั้งแต่ระดับ 30 เมตร แล้วพุ่งขึ้นสูงประมาณ 50-150 เมตร เป็นเวลา 5-10 นาที แล้วดับหายวับไปในอากาศ และไม่มีลักษณะโค้งตกลงมาเหมือนดอกไม้ไฟ โดยลูกไฟไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน ไม่มีเสียง ขนาดของลูกไฟมีขนาด ตั้งแต่เท่าหัวแม่มือ กระทั่งขนาดเท่าไข่ และจะเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่เวลาหลังพระอาทิตย์ตกดิน จนถึงเวลา 23 นาฬิกา สำหรับตำนานการเกิดบั้งไฟพญานาค ตามพุทธประวัติกล่าวว่า เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ พระองค์ได้เสด็จเผยแพร่ศาสนา ไปทั่วชมพูทวีป พญานาคี บังเกิดความเลื่อมใสและศรัทธายิ่ง จึงจำแลงกายเป็นบุรุษ ขอบวชเป็นสาวก ค่ำคืนหนึ่ง พญานาคีเผลอหลับไหลคืนร่างเดิม พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงขอให้ลาสิกขา เนื่องจากเป็นเดรัจฉานจะบวชเป็นพระภิกษุมิได้ พระยานาคียอมทำตามคำขอ แต่ขอว่ากุลบุตรทั้งปวง ที่จะบวชให้เรียกขานว่านาค เพื่อเป็นศักดิ์ศรีของพญานาคก่อนเข้าโบสถ์ จากนั้นเป็นต้นมาจึงเรียกขานกุลบุตรทั้งหลายที่จะบวชว่าพ่อนาค ต่อมาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าได้เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดา เป็นเวลา3 เดือน เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ เหล่าบรรดาพญานาคี นาคเทวี พร้อมทั้งเหล่าบริวารจัดทำเครื่องบูชา และพ่นบั้งไฟถวาย ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่า บั้งไฟพญานาคตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บั้งไฟพญานาคจึงเป็นปรากฏการณ์น่าพิศวงที่รอการพิสูจน์จากผู้คนทั้งโลก ซึ่งจะมีปรากฏการณ์ ในช่วงวันออกพรรษาวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี และคาดว่าจะมีบั้งไฟพญานาคปรากฏในวันนี้ ซึ่งผู้คนสนใจ สามารถเดินทางไปชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคได้บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดหนองคาย เช่น อำเภอสังคม อำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอเมือง อำเภอโพนพิสัย อำเภอรัตนวาปี และจังหวัดบึงกาฬ เช่น อำเภอปากคาด อำเภอเมือง และอำเภอบึงโขงหลง ในทุกปีทางจังหวัดได้เตรียมการไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ในเรื่องเส้นทางการจราจรที่พัก หมู่บ้านโฮมสเตย์ การจัดเตรียมพื้นที่พักแรม สำรองให้กับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีที่พักแรมอีกด้วย บั้งไฟพญานาค สิ่งมหัศจรรย์แห่งลุ่มน้ำโขง ช่วงเทศกาลออกพรรษาของทุกปี โดยเฉพาะคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งเป็นวันออกพรรษา หากปีใดมีเดือน 8 สองหน จะเลื่อนขึ้นไปอีก1วันคือ วันแรม1ค่ำเดือน 11 ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำของประเทศลาว มหาชนจากทั่วทุกทิศจะหลั่งไหลมาที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬ โดยเฉพาะอำเภอโพนพิสัย และที่แก่งอาหงหน้าวัดอาหงศิลาวาสจังหวัดหนองคาย และในเขต อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬอย่างเนืองแน่น ชนิดที่หาจอดรถไม่ได้ หรือแทบจะเดินไม่ได้เลยทีเดียว ซึ่งมหาชนเหล่านั้นมาเพื่อที่จะร่วมงานประเพณีไหลเรือไฟ และจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือ มาชมบั้งไฟพญานาค ลูกไฟมหัศจรรย์ ที่พุ่งขึ้นจากลำน้ำโขงที่เรียกกันว่า บั้งไฟพญานาคนั่นเอง เพราะสิ่งมหัศจรรย์นั้นยังไม่เป็นการที่พิสูจน์ได้ว่ามีสิ่งนั้นเป็นอะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมจึงเกิดขึ้นเฉพาะวันออกพรรษาเท่านั้น แม้วันออกพรรษาของแต่ละปีคลาดเคลื่อนไปตามวันเดิม บั้งไฟพญานาคก็จะเคลื่อนไปตามวันออกพรรษาของปีนั้นๆ และทำไมถึงต้องเกิดขึ้น และเกิดขึ้นเฉพาะในแม่น้ำโขงเท่านั้น บั้งไฟพญานาคเป็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขง พุ่งขึ้นสู่อากาศแล้วก็หายไป เกิดขึ้นทั้งกลางแม่น้ำโขงและบริเวณใกล้ๆฝั่ง ขึ้นสูงประมาณ 30-50 เมตร บางแห่งสูงขึ้นถึง 100 และ 150 เมตรเลยทีเดียว ขนาดของลูกไฟที่เกิดขึ้นนั้น มีขนาดโตเท่าฝนส้ม ขนาดกลางเท่าไข่ไก่ ขนาดเล็กเท่าหัวแม่มือ เวลาที่เกิดไม่แน่นอน แต่ต้องมืดค่ำก่อนถึงจะเกิดขึ้น บางปีเกิดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยทีเดียว ซึ่งบางปีเวลา 18 นาฬิกา บางปีก็เกิดในเวลาตั้งแต่ 3-4 ทุ่ม เรื่อยไปจนถึงเวลาเที่ยงคืน ถึงประมาณ 2 นาฬิกาของอีกวัน จำนวนที่เกิดขึ้นนั้น มีจำนวนไม่เท่ากัน บางแห่งเกิดขึ้นเพียง1ลูก บางแห่งเกิดขึ้น 20 ลูก หรือบางแห่งก็เกิด 50-100 ลูกก็มี หรือมากกว่านั้น สถานที่เกิดส่วนมากจะเป็นลำน้ำแม่โขง แต่ก็มีบ้างที่เกิดในห้วยหนอง ที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำโขง และอยู่ในท้องที่อำเภอโพนพิสัย อำเภอปากคาด และบริเวณบ้านอาหง จังหวัดบึงกาฬอีกบางส่วน ลักษณะการพุ่งขึ้นจากน้ำ ถ้าอยู่ใกล้ฝั่ง เมื่อลูกไฟพุ่งขึ้นสูง จะเฉเข้าหาฝั่งมากกว่าเฉออกนอกฝั่ง วิ่งเร็วช้าไม่เท่ากัน ถ้าอยู่ใกล้ฝั่งจะช้า ถ้าเกิดอยู่กลางน้ำจะเร็ว ลักษณะลูกไฟไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดบริเวณอำเภอโพนพิสัย จะเป็นสีแดงอมชมพู แต่ถ้าเกิดที่แก่งอาหง ตำบลหอคำ จังหวัดบึงกาฬ จะเป็นสีเขียวจนเห็นได้ชัด ลูกไฟที่พุ่งขึ้น เมื่อสูงสุดแล้วหายไปเฉยๆ ไม่มีตกลงมาให้เห็น ลูกไฟที่เกิดขึ้นไม่มีเสียง ไม่มีเปลวเหมือนลูกไฟทั่วไป ไม่มีควัน บริเวณที่พบคือแม่น้ำโขง บริเวณบัดไทย เขตสุขาภิบาลโพนพิสัย บริเวณจุมพล เขตสุขาภิบาลบริเวณห้วยหลวง ที่แม่น้ำห้วยหลวงไหลลงสู่แม่น้ำโขง บริเวณวัดหลวง บริเวณบ้านจอมนาง และที่หนองสวง ซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ปากน้ำห้วยเป บ้านน้ำเป อำเภอรัตนวาปี บริเวณตลิ่งวัดหนองกุ้ง อำเภอรัตนวาปี หนองต้อน ตำบลหนองต้อน ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอโพนพิสัย และที่บริเวณแก่งอาหง บ้านอาหง ตำบลหอคำ จังหวัดบึงกาฬ บริเวณนี้จะเป็นลูกไฟสีเขียวมรกต แม่น้ำโขงที่มีความยาว 4,000 กิโลเมตร ได้เริ่มต้นจากตอนใต้ของประเทศจีน ไหลผ่านเมียนมา ไทย ลาว กัมพูชาและเวียดนาม ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามสองฟากฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาว ต่างก็ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรกรรม การบริโภค เลี้ยงสัตว์ การคมนาคม การประกอบพิธีกรรมทางน้ำ ตลอดถึงการพักผ่อนหย่อนใจ ประชาชนชาวไทยลาวต่างก็มีความสัมพันธ์กันมานาน ในปีหนึ่งๆจะมีผู้เสียชีวิตในลำน้ำโขงปีละไม่น้อย ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตในลำน้ำโขงนั้น คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าเป็นการกระทำของเทพเจ้าทางน้ำ ชาวบ้านเรียกกันว่าเงือก เทพเจ้าทางน้ำที่ชาวบ้านลุ่มแม่น้ำโขงนับถือ ก็คือเจ้าแม่สองนาง เจ้าแม่สองนางก็คืองูหนึ่งคู่ งูเงือกและพญานาค เป็นสิ่งเดียวกัน สุดแต่ว่าใครจะเรียก เพื่อเป็นการเซ่นไหว้และลดการเสียชีวิตของผู้ประกอบการทางน้ำ จึงปรากฏให้เห็นศาลเจ้าแม่สองนางตามแถบลุ่มแม่น้ำโขงทั้งฟากฝั่ง เช่น ศาลเจ้าแม่สองนางอำเภอเมืองหนองคายที่วัดหายโศก ศาลเจ้าแม่สองนางอำเภอโพนพิสัยที่ปากห้วยหลวง ศาลเจ้าแม่สองนางที่บ้านจอมนางอำเภอโพนพิสัย ศาลเจ้าแม่สองนางที่จังหวัดบึงกาฬ หน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ ศาลเจ้าแม่สองนางที่จังหวัดมุกดาหาร โดยในแต่ละปีจะมีพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนาง เพื่อให้เจ้าแม่สองนางปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้ประสบภัยอันตราย และเกิดสิริมงคลแก่ผู้ประกอบการทางน้ำนั่นเอง พญานาค งู เงือก คือเทพเจ้าทางน้ำ เป็นความเชื่อของคนบางกลุ่มเท่านั้น จริงเท็จอย่างไรนั้น ยากแก่การพิสูจน์ แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในคืนวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 11 หรือวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 พี่น้องที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำโขง บริเวณตั้งแต่วัดหลวง เขตสุขาภิบาลโพนพิสัย บ้านน้ำเป บ้านอาหงจะพบกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ชาวอำเภอโพนพิสัย ตลอดจนผู้คนที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำโขง ตามสถานที่กล่าวมานี้ เรียกติดปากมาตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตายายว่า บั้งไฟพญานาค จากคำบอกเล่าของพ่อเฒ่าอุ่นล่า อัศมนตรีอายุ 91 ปี อยู่บ้านเลขที่ 435 ขุมวัดศรีคุณเมือง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ในสมัยหนุ่มๆเป็นนายท้ายเรือ ที่ล่องเรือไปมาระหว่างหนองคายบึงกาฬ เมื่อถึงฤดูน้ำเต็มตลิ่ง เมื่อผ่านมาถึงแก่งอาหง บริเวณที่เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขง จะเห็นสิ่งประหลาด มองห่างจากเรือประมาณ 1 กิโลเมตร มีต้นตาลขนาดใหญ่ไม่มีใบ โผล่ขึ้นจากน้ำราว 2 เมตร มีละอองน้ำเป็นฝอยๆ รอบๆต้นตาลมีสีดำมัน แต่เมื่อเดินเรือเข้าไปใกล้ๆก็จะไม่เห็นอะไร ทำให้ผู้คนที่เดินทางตามลำน้ำเมื่อผ่านบริเวณนี้ก็จะนำพวกหมากพลูเหล้าขาวโยนลงไปในน้ำเพื่อเป็นการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง บริเวณแก่งอาหง มีความประหลาดอีกประการคือศพจะไหลไม่พ้นแก่งอาหง เมื่อมีคนหรือศพตกลงในแม่น้ำโขงเหนือแก่งอาหง ไม่ว่าที่ใดถ้าหาศพไม่พบจะหาพบได้ที่นี่คือแก่งอาหงนั่นเอง สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นจากกลางแม่น้ำโขงที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคหรือรอยประหลาดที่เกิดขึ้นบนหน้ารถของชาวบ้านที่จอดไว้หน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัยถึง5 ครั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าพญานาคมีจริง เนื่องจากไม่มีคนเชื่อจึงเกิดปรากฏการณ์ต่างๆให้เห็นซึ่งรอยประหลาดนี้ มีคนเชื่อว่า เป็นรอยพญานาคสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังเป็นเรื่องที่ต้องหาทางพิสูจน์ต่อไป ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 คือวันออกพรรษา หากใครไม่เชื่อก็ไปพิสูจน์ด้วยตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณอำเภอโพนพิสัย อำเภอรัตนวาปี และบริเวณแก่งอาหง ตำบลหอคำจังหวัดบึงกาฬ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บเพจเทศบาลตำบลโพนพิสัยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย